เบิ่งช็อตนี้ครับ มาเบิ่งช็อตนี้กับปลาประมาณจัก ได้บ่ครับ 40 โล หัวหน้า ประมาณ 40 เนาะ ประมาณ 40 โล เราใช้เวลาปลดโดนปานใด มาเบิ่งกันครับ ในปลา 40 โล หัวหน้าเราสิใช้เวลาปลดโดนปานใด ชื่อหยังก็หัวหน้า เซียนหยังก็ สันหนองฮี สันหนองฮี มาเบิ่งกันว่าเราใช้เวลาปลดโดนปานใด ตอนนี้ใช้เวลาไปแล้วครึ่งนาที ตอนนี้ 30 นาที 30 วินาทีเนาะ เฮามาลุ้นกันว่าเราสิใช้เวลาปลดโดนปานใด ไวปานใด แต่ว่าก็ต้องพิเศษกว่าคนปกติธรรมดาเฮาที่บ่ได้หว่านแหนะครับ
เดี๋ยวดูไอ้น็อตนะ มันปลดปลาไปเรื่อยๆ เลย
คือเพิ่นต้องไวกว่า มาเบิ่งว่าเราสิปลดไวปานใดเท่านั้นล่ะ เพราะว่าในบ่อใน 11 คนตอนนี้ เรายังเป็นคนที่ปลดปลาช้าที่สุดอยู่ตอนนี้ ขนาดคำว่าช้าแล้วนี่นะ ของเซียนแหครับ ผ่านไป 1 นาทีกับ 4 วินาที
อันเป็นหยังครับ คือให้มันยุ่งปานหมอเกียกเลียด
ปะตัน เห็นแต่ทางหลังเก่าแล้ว เอา เห็นทางหน้าอีกหน่อยนะ โอ้ย
สวัสดีครับ
<laughs> ผ่านไปแล้วประมาณ 1 นาที 26 วินาที มาลุ้นกันครับว่าเราสิปลดได้ไวปานใด บ้า บ่แม่นดอกเว้ยหัวหน้า ปลา 40 โลครับ มันกะของแหนำ ซึ่งปัญหาของเราคือกระสังมันน้อยอะครับ ปากกระสังน้อย มันจะเสียเปรียบ มันจะเสียเปรียบเรือแบบนั้นครับ มันจะเสียเปรียบเรือแบบนั้นครับ นั่น มันเสียเปรียบนั่น คือเขาเจ้าปลดอยู่พุ้น เขาเจ้าก็เทลงเรือเลยครับ อันนั้นคือได้เปรียบ แต่ตรงของหัวหน้าสันนี่คือปากกระสังน้อยครับ น้อย เฮาเสียเปรียบแล้วล่ะ ผ่านไป 2 นาทีกับ 8 วินาที ปลา 40 โลครับ บ่เป็นของน้อยนะครับนะ
ชั่วโมงหนึ่งเหรอครับ ผ่านไปนะครับ
โอ้โห หัวแต่ 2 นาที 2 นาทีครึ่งครับ 2 นาทีครึ่ง ตอนนี้ 2 นาทีครึ่ง ปลากับปลา 40 โล
แต่ว่าแพ้นี่ โอ้โห เมื่อยนำเพิ่นนี่ดอกครับ เมียเพิ่นก็
คือปลากระสังมันน้อย มันได้ปลาเนาะ มันก็เลยเป็นการเสียโอกาสนำครับ
แล้วมีเรือลำหนึ่งสิขายอยู่ 7,000
โอ้ย เซียนตั้ม โอ้ย เบิ่งเซียนตั้มครับ ดอกนี่คักหลาย โอ้โหย ว้าว เอ้ย มาอีกแล้ว โอ้ สุดยอด เอาเบิ่งเซียนเฒ่าต่อ เบิ่งเซียนเฒ่าต่อ เอาดีเด้อ เอาดีเด้อ เฮามาชิงแชมป์นำพ่อใหญ่ตันได้บ่นี่
เน้นทุกดอกก็พอแล้วครับ
อุ้ย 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 อุ้ย
เน้นทุกดอก
จักเซน 5 เซน
7 เซนครับนี่
5 เซนบ่ 5 เซน โอ้ เซียนเฒ่า เอาจ้ะ เอาไปเฒ่า เอาไปเฒ่า เอ้ย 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 สุดยอดคือเก่าครับ อู้ พลังมันก็หลายเลยครับ สมชื่อว่ายักษ์ สมชื่อกับฉายาว่ายักษ์เซียนเฒ่า เอามาลุยหัวหน้าต่อครับ 3 นาที 56 วินาที ผ่านไปแล้วครับ กับปลา 40 กิโล เอาที่โดนบันได อีหลี บ่แม่นของง่ายครับ อย่าสิคิดว่ามันง่าย ปลดปลา 40 โล ตอนนี้เพิ่งผ่านไป 4 นาทีกับ 15 วินาที มาเบิ่งหัวหน้าสันหนองฮีลาวสิเฮ็ดทำเวลาได้ดีปานใด แล้วผมจะเฮ็ดแบบนี้ครับ ถ้าปลาลักษณะนี้ ผมจะไปถ่ายคลิปให้เป็นช็อตเป็นช็อต ลักษณะว่าให้พี่น้องได้เบิ่งว่าผู้ใดทำเวลาได้ดีปานใด ได้ดีปานใดนะครับนะ
วันที่ 5 ของป๋าตันหน้าแพนะครับ เสี่ยมนตรี
โอ้ย หงายหลังลงเรือไปแล้วดึง <coughs> บ้านผมเอิ้นว่าหัวด่วนครับ บ้านผมเอิ้นว่าหัวด่วน เอาตั้มเอาไป ไปตั้มไป จัดไป เยอะ โอ้ หมอนี่มันหว่านแหดีดีครับ สุดแจ๋ว สุดแจ๋ว เซียนตั้มนี่ อุ้ย
เดี๋ยวให้ดูตั้มน้องรักของเสี่ยมนตรี ตั้ม ดึงปลายเสี่ยมนตรีดูหน่อย
ใกล้แล้วหัวหน้าเฮาใกล้แล้ว หัวหน้าสันหนองฮีเฮาใกล้แล้วหัวหน้าใกล้แล้ว 5 นาที 14 วินาที ใกล้แล้วหัวหน้าใกล้แล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ ใกล้ความเป็นจริงแล้วหัวหน้า ใกล้ความเป็นจริงแล้ว จ้ำเขา จ้ำเขา อุ้ย ปลา 40 กิโลครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เบิ่งช็อตนี้ เบิ่งช็อตนี้ครับ เบิ่งช็อตนี้ ยังทีมสหายสายเมา เซียนหยังก่อครับ ลาวชื่อหยังก่อ เซียนน็อตเนาะ เอา อู้ เอามา ขึ้นมา เซียนน็อตบุรีรัมย์
เต็ม
เอามา เอามา เซียนน็อต เอามา อาญะวะ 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 เอ้ย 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 สุดยอด โอ้โห เซียนน็อตบุรีรัมย์ เอายังบ่ทันได้ตัดสินครับ
ยิ่งวันยิ่งมาก
หัวหน้าสันเฮาอยู่ เอ้า เหลือกี่ตัว เหลือสาม สามตัวครับ สามตัวสุดท้าย โอ้โห เอ้ย น็อกไปแล้วครับ 6 นาทีกับ 24 วินาทีกับปลา 40 กิโล โอ้โห หัวหน้าสันหนองฮี ถือว่าไวครับ โอเคครับ โอเคครับ